안녕하세요 พวกเรา UnniUnnun
อันนี้อันนั้น
อ้าวพี่วันนี้มา
วันนี้เราจะมาดู เพลงซูนะคะ เป็นแบบเพลงใน SM เขาเรียกอะไรนะ SM
อ่า
คอนเสิร์ต ซึ่งเพลงซูเนี่ยเรามีTAEYONG
ใครอีกคะทุกคน
แล้วก็ JENO นะคะ HENDERY YANGYANG แล้วก็
อ่า
GISELLE แห่ง aespa นะคะ
ยา
เป็นเพลงแบบ
อืม
NCT แล้วก็ aespa แบบ ร่วมร้องด้วยกัน
อ่าอยู่กวางยา
แล้วก็อยากจะบอกว่าเพลงนี้คือTAEYONG เป็นคนช่วยแบบคิดท่าเต้นด้วย
โคโรกราฟ
ใช
อื่ ม
เก่งมากเดี๋ยวไปดูกันเลย
อ๋อ โอ
ว้า
้
Head to toe, kill like a
เฮ้ยถ้ามันแบบชัด
lion, CEO, boss like a person. I'm in rush, rush, rush.
อ่ะชัดละ
목표를 향해 boom, boom, boom. Go, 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 왜 뻣뻣하게 세워둬 가분수 내 쇼크를 위상을
ลุคนี้TAEYONG คือที่สุด
Like a lion in the sky. 여긴 광야, yeah, yeah. We so wow, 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 wow. 여긴 광야, yeah, yeah. We so wow, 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 wow.
เฮ้ยมาเรา
Can you hear me roaring? 난 이빨을 드러내지 네 먹이가 되는 대신 Don't you know that I'm a savage?
อ๋อ
You don't wanna saw move is dangerous. 느껴져 피부 알는 tension 선을 넘을지 몰라. True, this is awesome, wow. Just like a zoo.
ยากอะท่อนฮุกอะ
เออ
และ GISELLE ก็คือแบบ
ผู้หญิงเหมือนกัน
เออ
자유롭게 더 생각해봐 you
ว้าว
너가 느낀 그 분위기에 focus on. Look around 지금 face right 두드려봐
เขาทำหน้าที่ดีนะ
Check it out 위험할지 몰라 그래도 원하면 tryna make it a ground 고민 없이 바로 take you so wild 겁없이
มามาแล้ว
여긴 광야, yeah, yeah. We so wow, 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 wow. 여긴 광야, yeah, yeah. We so wow, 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 wow.
ไม่ได้แล้ว
No hesitate, yeah, yeah, yeah. I'm in the flat over here, didn't know what's a wow, wow, wow. 날 막아서도 I'm not afraid. 본능을 따라서 전부 걸고 doing it all.
Out of control 나 신경 쓰지 않아 아무것도 감각을 뛰어넘는 꿈. Just like a zoo. 본능의 춤. Party, yeah, yeah, you know what to do, do, do. Just like a zoo. 본능의 춤.
ใช่
GISELLE คือผู้ชายอีกคนหนึ่ง
You know what to do, do, do. Just like a zoo. Breaking the rules. Just like a zoo. Making the news. Just like a zoo. We never lose. Just like a zoo. Just like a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 . Just like a zoo. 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 Just like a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  zoo. 거칠어진 세상 믿을 것은 없던 걸 So I
อยากให้TAEYONG ร้องบอกเลยตาย
เออ
멈출 수 없어 끝이 볼 때까지 Let loose in the motion how we do Get wild, go loud like an animal.
อยากเป็น GISELLE อ่ะจริงๆแล้วนะ
ได้นะ ว้าว อ๋อ ว้าวอย่างเท่เออ
อืม
สุดปัง โยคีกวางยายายา
ทุกคนนะคะสามารถไปดูที่เราเต้นได้ ในช่องเราเนี่ยแหละเราเคยโพสต์ไว้แล้วเนาะ
ขออภัยในความเต้น
เอ
อาจจะไม่ได้ร้องท่าขนาดนั้น
อ ใช่ สั่นปุ๊บเต้นปั๊บ
ภายในไม่กี่นาที
เออ
เอาเลยจ้ะ
เอาเลย ไม่ได้เพลงแบบกำลังแบบ เขากำลังฮิตไง
โยคีกวาง
เออ ไปดูได้นะคะ
อ่าได้แค่นี้เพราะว่าท่อนฮุกเต้นไม่ได้
ท่อนฮุกยากมาก
อืม GISELLE เท่มาก
จริงชอบแบบท่อนแรปเสียงสำเนียงแรปของ GISELLE ก็คือแบบดีมากๆ
อืม
เป็นแบบผู้หญิงที่แรป เลิศที่สุดใน SM อ่ะจริงๆอันดับหนึ่งใน
อ่า
SM ตอนเนี้ย
เมน my main
เมนพี่เอง คือต้องอวยวะ ไม่แต่ความจริงแล้ว
ไม่ TAEYONG อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ความจริงคือ GISELLE ก็คือแบบแรปเก่งเก่งมากๆเออ
อืม ชอบลายเต้นที่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคือลายเท่ากันหมดเลยอะ
อืม
ก็คือมันดูแบบมันไม่ หลุดโฟกัสอะ ยังไงอะมันแบบ ลายมันแบบเท่ากันอะ
อืม
ชอบจริงๆที่แบบเขาแบบฝึกกันมาดีจริงๆระยะเวลาก็นานอยู่
ใช่
กว่าจะได้ขนาดนี้ก็ ใช้เลือดเสียเนื้อไปเยอะอยู่สำหรับเด็กฝึก trainee
อืมใช่เด็กเด็ก ก็ไม่รู้ว่าจะได้เดย์หรือไม่ได้เดย์ด้วย
เออ
เนาะ
ใช่ทำทุกวันให้ดีที่สุด
อืม
สุดปังมาก มา collab นะ
ดูแล้วใช่อยากให้แบบเออแล้วแบบ
step แบบเนี้ย
SM เลือกได้ดีมากอะคือแบบแล้ว
อืม
TAEYONG คิดท่าเต้นเก่งมากๆน่าจะเป็นช่วงท่อน
อืม
ถึงท่อนแบบท่อนฮุกอ่ะ อืมน่าจะประมาณนั้น
ตั้งแต่กวาง
เอออันนั้นก็ด้วยอะแล้วท่อนฮุกด้วยมั้งน่าจะใช่
อืม อืม
ดีมากนะคะสาเงโอ
TAEYONG
เออแต่คนอื่นก็คือเก่งอยู่แล้วอ่ะอืมมันก็แบบ
อืม แล้ว
เหมือนแรปจะเป็น JENO กับ TAEYONG เป็นคนแต่งท่อนแรปด้วยเอออืม
อ่า แรปดุมาก
เชื่อว่า เชื่อว่าน้องๆก็ช่วยช่วยกันนั่นแหละ
อืม
ทุกคนเลย ดีมากที่เอา NCT กับ
ใช่
aespa มา featuring กันนะคะ
เป็นโอกาสที่หาได้ยาก
ใช่ แล้วแบบเพลงนี้คือแบบ ดังมันจะมีแบบอัลบั้มเนี่ย2021 Winter SM Town
อ่า
เออเป็นแบบ ออกมาเพื่ออะไรนะคอนเสิร์ต SM ที่ปี วันปีใหม่ที่ผ่านมา
อืม
แล้วเขาก็จะจับแบบ ทุ
collab
กคนทุกวงแบบมาอยู่
อ่า ไม่ว่าจะเส้นไหน
แบบ เออ เพลงไหนเหมาะกับใครก็เอามารวมกัน
ดีเวทีแบบเนี้ยแค่แบบมีแค่ stage ในค่ายก็โอเคแล้วอะให้แบบน้องๆได้แบบเอ้ยได้มีอะไรทำบ้างได้
อืม
collab ได้คุยกับรุ่นพี่รุ่นน้องกับเพื่อนบ้าง
อืม
ถึงจะไม่ได้เจอข้างนอกก็ไม่เป็นไร
แล้วตอน ที่ฟังเพลงซูตอนแรกเลยกรี๊ดมาก <laughs> ทั้ง TAEYONG ทั้ง GISELLE ทั้ง
อ่ะ
JENO HENDERY YANGYANG โอ้โหพี่คือกรี๊ดสุดๆเออคือแบบ
อ่า เหมือนรวมเมน
love มากทุกคนเลย
ก็คือไม่คิดว่าจะเป็น TAEYONG กับ GISELLE ด้วยประเด็น
ใช่ไหม
เออ
อืม สุดยอดอ่ะขอบคุณ SM มากที่
ฟัง
เลือกแต่ละคนมาแบบดีมากแล้วชอบเพลงนี้มากคือพี่เปิด แทบจะทุกวันอ่ะเพลงสูอะ <laughs> เต้นอยู่ในห้องอ่ะคือมันมาก
ก็คือเปิดฟังเฉยๆไม่ได้
ต้องเต้น
ใช่
จริงๆท่านี้คือต้องมาเพราะว่าเต้นไปแค่ท่านี้
พอมันเข้าหูปุ๊บแบบ ส่วนทางฮุกก็
จริงๆ ท่าฮุกก็คือฟรีสไตล์ไปก่อน
ไปก่อน ฟรีสไตล์ไปก่อน อืม
ก็ฝากหน่อยนะคะเพลงซูนะคะเป็นเพลงของTAEYONG JENO HENDERY YANGYANG แล้วก็ GISELLE นะคะก็ฝากด้วยแล้วก็ฝากช่องเราด้วยนะคะUnniUnnun นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้พวกเราก็ไปแล้วบ๊ายบาย
ไป